ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
สวัสดีครับ วันนี้มาลองเล่นอลิสดูเนาะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงเอาอลิสลงแรง เห็นเขาเล่นกันโหดโหดมาก
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แต่ก่อนจะ มาลุ้นทีมตัวเองก่อนว่าทีมตัวเอง จะรอดไหม แต่ยังดี
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
รอด รอดไปหนึ่งแล้วคือไม่แย่งเลนกัน ทุกที่เจอโหช่วงเย็นนี่นะ ไม่ต้องกลัวเลย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เนี่ยกดอลิสทีไรนะ เจออเมลี่ทุกที งั้นอะไรเราเน้นวิ่งไวพอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที
เอาจริงๆแล้วอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นซับเท่าไหร่เนาะแต่พอในช่วงเนี้ยคือเหมือนกับว่ามีหลาย ผู้เล่นหลายคนอ่ะเขาแย่งเลนกันส่วนใหญ่ก็ซับไม่ค่อยมีใครแย่งไงเราก็มาเล่นซับดีกว่าฮะตัวเล่นซับให้โล่มันตันสักตัวสองตัว เพื่อนๆคนไหนมีทริคดีๆอะครับเล่นอลิสอะมาแนะนำได้นะ คือจะลองเล่นดูครับว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ส่วนใหญ่แล้วตัวซับผมจะเล่นโตโร่เนาะแต่ว่าโตโร่มันโล่ตันแล้วอะพอโล่ตันเราก็ไม่ค่อยอยากเล่นแล้วหาตัวใหม่ๆเล่น ลองดูหลายๆตัว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
แพนด้ายืนเต้นเลย
5 วินาที
แต่ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งครับทีมไม่เกรียน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาดูดีว่าเกมเนี้ย สำหรับเย็นวันเนี้ย จะเป็นยังไงเกมแรก
ลาลา
แก๊ก โอ้โห ใจคอจะดึงกันตั้งแต่เวลแรกเลยเหรอ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ต้องการอเล็ก
คูลดาวดึงแก๊กประมาณ
เป็นยังไงบ้าง
กี่นาทีเนาะกี่วิเนาะ ผมเคยไปเล่นอยู่เกมหนึ่งครับ มีแบบ คือเพื่อนในทีมอ่ะ โอ้โห เขาแบบเข้าขั้น น่าจะแบบรู้ทุกตัวเลยมั้ง รู้ขนาด skill ของแต่ละตัวเลยอะ
First blood.
คือแบบนับถือมากเลยแบบอันนั้นน่าจะเป็นแบบชอบจริงๆรัก
อลิส
ขอโทษด้วย
จริงๆเกมนี้
เธอเป็นคนหานะ
เรียบร้อยแล้วจ้า
ลมของกระหน่ำ
บังให้เพื่อนก่อน
An ally has been
โอ้ย
สวยงามแค่ไหน
defeated.
ท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
โดนดึงไปแดกก็ตัวหนึ่ง แล้วกลับไปช่วยแครี่เราดีกว่า เฮ้ย นั่นแน่ นั่นแน่ นั่นไง <laughs> ว่าแล้วเชียว แม่งมีลางสังหรณ์
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลาย ๆ ตัวเลย
เอ๊ะชะ ชะ
Rest in peace.
โอ้ย เอ้ย มาเพื่อนมา
Guardian Dragon.
เราก็ลืมดูแมปเลย ไอ้ เฮ้ย
Brightly.
An enemy has been defeated.
เอายังดียังได้ อ๋อมีเมดมา เอ้ย เอ้ย ระวัง รอเลี้ยว แม่งคนอื่นเขาก็สี่กันหมดแล้วเนาะ เราแม่งก็ไม่สี่อยู่คนเดียวเนี่ย
skill ultimate
ถ้างั้นนะยังพอได้อีกสักตัวเหรอวะ
พร้อมแล้ว
ลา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 
แทงไปก่อนเพื่อน
อย่าเข้ามานะ
ได้แล้ว ได้แล้ว ให้รอเลี้ยวโดดเข้ามาใส่สักที
Dragon has been defeated.
ฝั่งนู้นตัวฟาร์มมันตัวอะไรวะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ๋อด้วง โอ้ยมันมาหมดเลยดูดิ ข้างบนน่ะ
ทุกคนต้องการอลิส
มันรอดึงอยู่แล้วนะ เดินตามหลังคีไว้ มัน เนียนเนี่ยฝั่งซ้ายอ่ะ
Rest in peace.
ใช่ใช่ ระวังด้วยโอ
ไม่ต้องห่วง
รอก่อนกำลังไป
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย
รอก่อน รอก่อนเพื่อนบอกกำลังมา
ยกเว้นขนม
มันไม่โดดมา <laughs> อ้าวโอเค เมดกับอเมรี่ไปข้างล่างแล้วสองตัว
An enemy has been defeated.
ต้องรอดูเข้าพุ่ม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้อ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อะไรวะหม่งทุกดอกเลยผมเนี่ย
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลาย ๆ ตัวเลย
คืออลิสแม่งเวท เดี๋ยวนี้เหมือนเวทมันแรงขึ้นปะ หรือว่ายังไง
Slayer has been defeated.
เพื่อนคนไหนมีทริคเล่นอลิสนะครับ มาเม้นบอกกันบ้างนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
จะได้ ลองเล่นดูบ้าง
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อันนี้เราก็งูงูปลาปลาไปเลยนะ work to เดาไปเลย เดี๋ยวออกของเมจใช่ไหม เพราะมันดูแล้วมันไม่ต้องแทงอ่ะ วิ่งใส่ skill ให้เพื่อนพอแล้วกัน
ฝากดูแลป้อมด้วย
ทุกคนต้องการอลิส
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ตอนนี้เอาล้างก่อน เอ้ย
ต้องการกำลังเสริม
You have defeated an enemy.
อลิสได้ฆ่าเว้ย
Guardian Dragon.
วิ่งเพื่อนวิ่ง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอวิ่ง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อีก7วิมีอันติ
อลิสจะไปแอบเธอเป็นคนช้าลงหน่อยสิ
An enemy has been defeated.
เอ้ฮิฮิฮิ มันเว้ยอลิส โอ้ย
โจมตี
เอาเพื่อน แทงให้
Your team has destroyed a tower.
แทงให้เว้ย
You have been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
แกล้งกันสิ
ต้องการกำลังเสริม
ตายห่าข้างหลังนั่นน่ะ
Your team has destroyed a tower.
บานเลย ชิบหายแล้วไบโอไม่มีกิ้งด้วยนะ
รอก่อนกำลังไป
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ต้องการกำลังเสริม
ทุกคนหวังพึ่งอลิสอยู่
Ultimate!
ได้เรื่องอยู่ป่าแล้วอเมลี่ อเมลี่ มาดูที่ skill เรามันแรงไหมตอนเนี้ย แต่ของเวทยังไม่มีเท่าไหร่นะ จุ๊บ ตายไหมด้า
An enemy has been defeated.
เอ อ
Dragon has been defeated.
โหอย่างโกงเลยอลิสอะได้เปิด skill ก่อนนี้หายเลยนะครับ มาแล้ว โอ้โห แล้ว cooldown อย่างไวอะบอกเลย เนี่ยดูดิ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
อย่างแรงอ่ะ
An enemy has been defeated.
เปิด skill ulti แล้วก็แรงแล้วอ่ะ ขออนุญาตเปิด Wi-Fi แป๊บนึงนะ โอ้ย ครั้งที่เราก็โดนแบนน่ะแหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> เรื่องว่าโปรแกรมช่วยครับ เปิด Wi-Fi ช่วยอ่ะ ตามที่เกมเขาบอกอ่ะแหละ
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
เขาคงมาดูคลิปผมอะไรผมบ้างแหละ ไม่น่าจะแบนผมแล้วมั้ง สลับอะไรวะ ป้อมเปิ้มแหกหมดแล้ว เอาสลับทำไมวะ รับ
ลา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 
มง
ทุกคนหยุด
แม่งเหมือนรู้เลย
ขอโทษนะ
Slayer has been defeated.
ทำไมล่ะจ้าทำไมล่ะ จ้า
Your team has destroyed a tower.
ทำไมล่ะจ้า
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
มาแล้วเพื่อนมา อันตีไม่มีเพื่อนโว้ย
You have defeated an enemy.
อือหือ
An enemy has been defeated. You have been defeated.
เอ้าเพื่อนเราแม่งไม่ตายแม่งกลายเป็นเราตายแทน
An enemy has been defeated. Onslaught.
อะไรครับเนี่ย โอ้ยทีมผมเล่นดีมากอะ
Ultimate.
ไม่เหนื่อยเลยบอกให้ สบายอย่างนี้
Dragon and Slayer have evolved.
Your team has destroyed a tower.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
เอาจริงนะผมเล่นนะซับทีไรนะแล้วเจอมูลาดป่า ทีมผมแม่งไม่รอดทุกทีเลยแต่เป็นมูลาดฝั่งอีกฝั่งเมื่อไหร่นะแม่งโคตรเก่ง แต่ถ้ามูลาดแม่งมาอยู่ฝั่งเราทีไรนะเหมือนมัน drop พลังลงวะ หรือว่าไงวะ
ทุกคนต้องการอลิส
โอ้ยมัน ออกกันมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ชึบ แซวเล่นแซวเล่น แซวเล่นนะจ๊ะ
อลิสจะไปแอบ เธอเป็นคนหานะ
เฮ้ย
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
Ultimate.
แม่ง ดูเพื่อน เนี่ยคือแบบ เล่นแล้วรู้สึกโอเคเลยนะ
โจมตี Abyssal Dragon
อลิสแม่งอันติไวมากอะ
ไม่ต้องห่วง
ดูดีได้อีกแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
อ๋อแล้วเพื่อนเล่นดีด้วย โดดดีโดดให้โดดก่อน
ช่วยดู
ไงบ้าง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ยังออกของไม่เต็มนะเนี่ย ถ้าออกของเต็มมันลดคูลดาวน์ได้อีกน่าจะเหลือประมาณ15วิได้ เห็นไหม แค่นี้ก็โคตรไวแล้ว
ลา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 
โอ้ยไปช่วยเพื่อนก่อนเด้อ
Onslaught. An ally has been defeated.
ยังไม่แรงยังไม่แรง ได้2ชิ้นแล้ว
Holy Dragon has been defeated.
เอาอันนี้ ดีกว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อะไรอ่ะ อีอ้วน โอ้โห ยิงรถไม่ตายสักที อันตีทิ้งแม่งเลยอะ ไอ้อ้วน เพื่อนๆใครมีทริค
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่แล้วก็ลูกแมวน้อยหลาย
เล่นอลิสดีๆมาแบ่งกันบ้างนะครับ
ๆตัวเลย
จะได้รู้ว่ามันเล่นยังไงบ้างอ่ะ อันนี้ผมก็มั่วตัวไปอ่ะ ออกของเวทอย่างเดียวเลยนะ รู้สึกว่าอันติมันเหมือนจะคูลดาวน์ไวนะ ลดไวมากเลยนะ เฮ้ยเพื่อนบวกแล้วทันไหมเนี่ย
อลิสจะไปแอบเธอเป็นคนหา
ชิบหายละ
Shut down!
ไม่ทันอ่ะ ไปเมื่อกี้นะ ทันวางอันตินะ ได้แน่นอน
ไม่ต้องช้าลงหน่อยสิ
ไม่ทัน อลิสมันขาสั้นหรือไงวะ ดูดิเพิ่งอันติไปเมื่อกี้เองนะ เห็นนะ
Your team has destroyed a tower.
เพิ่งอันติไปเมื่อกี้เอง พี่อ้วนเดินมาเหรอพี่อ้วน ด้วงยังไงคะ นี่ เป็นไงล่ะ
An enemy has been defeated.
ได้ด้วงด้วย
Guardian Dragon.
แค่วางอันติก็หล่อแล้วว่าอลิสอะไม่ต้องทำอะไรเลยคอยบัฟเพื่อนกับวางอันติแค่นี้ ง่ายจุงเบย อันติได้อีกแล้วอะ นะกลางน่าจะได้
ช้าลงหน่อยสิ
พี่อ้วนมันรอฮุก <laughs> เนี่ย เอาจริงๆนะ ใครเล่นแก๊กนะ แล้วพอมันฮุกแล้วมันไม่โดนอ่ะ คือแม่งขาดความมั่นใจนะ แล้วแม่งจะฮุกแบบ ไม่โดนรัวๆเลยอะ ดูด ดูด เห็นไหม
An enemy has been defeated.
ตาย ไอพี่อ้วน <laughs> เฮ้ย
Enemy ultimate.
โอ้โห มันกระโดดมากระโดดเตะอ่ะ
Shut down. Your team has destroyed a tower.
มันแค้นอะไรวะ คนอื่นแม่งเยอะแยะนะ แม่งกระโดดมาเตะซับ <laughs> โห กล้ามขาเมลี่แม่งแรงจริง แม่งเตะอยู่2ทีเมื่อกี้ ลงไปดิ้นเลย ไม่รู้ออกของถูกหรือเปล่านะ อลิสนะครับ ใครมีทริคดีๆมา
Dark Slayer has been defeated.
บอกหน่อยหรือว่า ออกของอะไรแล้วให้อันติมันแรงขึ้นอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ให้มันแรงกว่านี้ นะอันนี้ออกมาประมาณตรงประมาณนี้นะ ต้องออกอะไรให้มันแรงขึ้นนะ ก็ไม่รู้เนาะ อามารี่ขอคืนแล้วกัน
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
โอ้ยแม่งครึ่งหลอดเลยอะ แค่ดอกเขาเรียกว่าอะไรมันคือถ้าอลิสมันจะหลายดอกใช่ไหม
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลย อ่ะ ยกเว้นขนม
มันจะโดนกี่ดอกเวลามันอันติอะก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องไปอ่านก่อนละ โดนแค่ทีแรกอะปึ้งครึ่งหลอดเลย
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
ชิ้นต่อไปออก นี้แล้วกันเนาะ บูมติ๊ก ได้วิ่งเร็วขึ้นด้วย ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่บูมติ๊กมันวิ่งเร็วขึ้นไงเลยเอาวิ่งเร็วไว้ก่อน
กำลังไป
ดูขาสั้นเหลือเกิน
ทุกคนต้องตามอลิส
ไอ้ด้วงไอ้ด้วงเพื่อนไอ้ด้วงข้างล่าง
โจมตี
ไม่ต้องห่วง
คลิกเน็ต
เราต้องดัก
รวมตัว
ลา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 
นี่เน่
รวมตัว
อย่าเข้ามานะ
An ally has been defeated. Bloodbath!
เพิ่งอันติด้วงไปเมื่อกี้เองเห็นปะ เหลือ5 วิละ
Enemy
ป้อมเลนกลาง
เอาเวียน
double
ของเรา
เลยตรงนั้น
kill!
ถูกโจมตี
โดนอยู่ เอาเพื่อนเอาไอ้อ้วนก่อนเลย มันใช่
Enemy has been defeated!
Infinite Slayer has
หายแล้ว
ถอย
appeared. Prepare for the final battle.
Enemy ultimate! Enemy double kill!
โอ้โหอันติจะได้อยู่แล้วอ่ะ
Enemy triple kill!
คือรออันติแล้ววางเมื่อกี้คือจบเลยนะ ดันโดนเตะก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้สุดยอดเลย เนาะ
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
Infinite Slayer has been defeated.
เฮ้ยเอาเรื่องเลยนะทีมนั้นน่ะ
Enemy dominating.
หัวตัวอย่างนี้แม่งแพ้ได้นะอย่าคิดว่าได้
Enemy double kill.
เรียนกลาง
Your tower has been destroyed.
แล้วจะรอดนะเนี่ย เพื่อนๆ เกี่ยวมันให้ได้เพื่อน
An enemy has been
ไอ้หนู
อลิสจะไปแอบ
defeated.
ไอ้หน้าหนู
เธอเป็นคนหานะ ไม่ต้องห่วง
ถอย
An ally has been defeated.
ถอย
แม่งเตะโคตรแรงเลยอเมลี่อ่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มึงรู้ได้ยังไงวะเนี่ยว่ากูจะวิ่งลงมาข้างล่างไอ้อ้วน
อลิสอยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่ แล้วก็ลูกแมวน้อยทุกคนหยุด
จะตายอยู่แล้วนะ รอเลี้ยวน่ะ ไอ้อ้วน
Your tower has been destroyed.
ไปมาดูเหมือนจะแพ้เอานะเนี่ย
ช้าลงหน่อยสิ
ยานเราบังให้ไม่ได้นะเมื่อกี้นี้โดนส้นตีน2ทีตายเลยนะ
รวมตัว
อีอ้วนนี่มันค้ำแบบ
ทุกคนต้องการอลิส
เฮ้ย แม่งทีเด็ดแม่งคืออเมลี่เลยจริงๆนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ้ามงอีกกู
นี่คืออาณาเขตของข้า
An enemy has been defeated.
เร็วเร็วเร็วอันตีเว้ย
An enemy has been defeated. Shut down.
เฮ้ยบ้านเพื่อน
ป้อมในของเรา
An
เข้า
ถูกโจมตี
ally has been defeated.
ไม่ต้องห่วง
เมื่อกี้เห็นแม่งอยู่แถวเนี้ย อีรอเลี้ยวเนี่ย
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ทุกคนหยุด
Enemy ultimate. Shut down.
แรงเกิน
ไม่ต้องห่วง
อีรอเลี้ยวกระโดดแบบไม่หายใจหายคอเลยนะแม่ง
อลิสแบ่งให้ได้ทุกอย่างเลยอ่ะยกเว้นขนมนะ
เอาไงกันเพื่อนเอาบัฟดีกว่า
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
มาแย่งบัฟมันเร็ว เร็วเร็วเร็ว
อลิสจะไปแอบเธอ
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
เฮ้ยเอ้ยตาย เลย
You have been defeated.
ผีเสื้อไม่อยากแย่งบัฟถูก
อย่าแกล้งกันสิ
ตายเลยจ้า ชิบหายแล้วแพ้นะเนี่ยเพื่อน
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
ก่อนเรามีตัดเลือด
รวมตัว
ต้องออกอะไรดีวะเพื่อนๆให้มันแรงอันนี้แรงยังไงในของเราเนี่ย เอารองเท้าออกไหม ยังไงดีวะ
Infinite Slayer has been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
ถอย ป้อมในของเรา
Tower has been
ถูกโจมตี
แหกแม่งหมดบ้าน
destroyed.
พี่ น้องของเพื่อน
Your tower has been destroyed.
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
ไม่รู้จะเอาฝั่งไหนเลยว่ะ
ไม่ต้องห่วงทุกคนหยุด
An ally has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูก
An ally has been defeated.
โจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have
เกมแรกก็แพ้ซะแล้ว
Defeat.
โอ้ยใครมีทริคดีๆของอลิสมาบอกกันบ้างครับ เกมแรกก็แพ้แล้วเนาะ เดี๋ยวลงไปอัพรูนใหม่ดีกว่า เอารูนเวทอย่างเดียวเลยดีกว่า โอ้ยได้ MVP เนาะ MVP แพ้ไม่เอาอ่ะ
อยากได้เพื่อนใหม่
โอเคใครมีทริคอลิสอะมาเม้นบอกมั่งครับ เผื่อจะได้ปรับปรุง งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนครับ